รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ล่าสุดรับสมัครตากล้อง บอกว่าส่งรูปหน้าชัดๆมาให้ดูหน่อย ปรากฏน้องหล่อก็เลยรับแล้ว
อย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยส่งอย่างเงี้ยได้ไหมได้ไหม
รวมๆไม่ได้สวยมากเอ้ย แต่แต่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์น่ารักเงี้ยอยู่ด้วยกันได้ ใกล้ๆได้ ใช่ แดงละต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ละ เดี๋ยวแนะนำคลินิก
เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กไหมพี่
นัทนี่เป็นคนเด็กไม่ดื้อเลย กินก็ง่าย
เขาหมายถึงเป็นกะเทยตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
อ๋อเป็นกระเทยตั้งแต่เด็ก ก็คือแบบมีจริต
หนูว่าหนูเป็นกะเทยเพราะแม่นะเอาก็พูดเออหนูก็งงละหญิงฉ่ำ
ไหนๆแล้วใช่ไหม
เขาคงเกิดในเดือนกรกฎาคมเดือนเข้าพรรษาใจเขาเลยเป็นแบบนี้มากกว่า
ฮะไปตรงนั้นเลยเหรอคะ อันนี้เป็นเลือดกรุ๊ปบีแล้วค่ะแม่ หนูที่เป็นคนแบบตอแหลเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆเนี่ยฟังธรรมะทุกเช้า
สนับสนุนโดยไทรลาจีน่า สนับสนุนโดย The Origin Clinic สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม Holiday นะคะรายการที่จะทำให้วันหยุดของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะวันนี้ใครที่เป็นสายโซเชียลออนไลน์ทั้งหลายแหละต้องมาอยู่หน้าจอดูวิธีที่จะทำให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์ตัวแม่ปังๆเขาทำยังไงวันนี้พามาบุกบ้านของนัทนิสามณี นี่บ้านของนางเราเข้าไปหานางกันในบ้านเลยดีกว่า นัท
แม่ อ่า ที่นี่เขาเลือกเสื้อคือต้องปีนขึ้นไปเลือกนะคะ อ่ะดูผลงานที่ผ่านมาของดิฉันนี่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 และนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เปิดบ้านรอแม่เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ถามก่อนว่า
ทำยังไงให้สวยขนาดนี้อุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่ ทำยังไงให้มันปังได้ขนาดนี้การเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อเราก็ยิง ad ซื้อ boost post ไปแม่ เดี๋ยววิวเดี๋ยวไลค์ก็เยอะ
ไม่เอาจริงๆเดี๋ยวเอาจริงมาเริ่มต้นมาจาก
โหเอาจริงๆนะนะต้องบอกก่อนว่าอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่พลิกชีวิตหนูเพราะจากเด็กที่แบบว่าอยู่บ้านในชุมชนแบบว่าติดจำนองกู้เรียนโอ้โหสารพัดอย่างทุกวันนี้แบบมีทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ต
เรียกว่าเป็นตัวแม่ที่มีโฆษณาเข้ามาแบบทำรายได้ไม่หยุดไม่หย่อนเราจะต้องมีลูกน้อง
โอ้ สาธุค่ะ
ร่วมทีมงานของเราเราเป็นคนตัดสินคนจากลักษณะภายนอกโดยการดูโหงวเฮ้งเฮ้ยเราดูโหงวเฮ้งเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ดูจากแบบ เขาเรียกว่าความสบายใจที่เราจะมองเห็นหน้าเขาแล้วเราโอเคไหมไม่ได้ขึ้นว่าแบบหน้าตาดีหรือไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าคิ้วเขาพอตานี้มารวมกันแล้วมันไม่ถูกจริตเราอย่างเงี้ยก็ไม่
อ่า มันเป็นยังไงคิ้วกับตารวมกันไม่ถูกจริตอ่ะ
ก็อยู่ไม่ได้ โอ้โหสวัสดีค่ะ
ประสานงานอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยส่งอย่างเงี้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อย่างงี้ได้รวมๆไม่ได้สวยมากเอ้ย
เออ
แต่แต่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์น่ารักเงี้ยอยู่ด้วยกันได้ใกล้ๆได้ใช่ แดงละต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ละ เดี๋ยวแนะนำคลินิก ไม่สวยค่ะ
ขอเบอร์คลินิกเลยค่ะ คิ้วจะแดงแล้วต้องแก้แล้ว
เพราะว่าอาชีพหนูอะแบบต้องบอกว่ามีลูกน้องจริงๆอยู่ไม่เกินแบบสี่คนนะดังนั้นทุกคนต้องใกล้ตัวเรานะก็เลยรู้สึกว่าต้องเลือกอะไรที่แบบว่าเห็นแล้วแบบโหงวเฮ้งถูกชะตาการสบายใจไม่ได้มีถูกตำราแบบขงจื้อใดๆทั้งนั้นนะ
เออเอาไม่ได้ ไม่ได้เป็นตามตำราแต่ดูแล้วรู้สึกแบบความรู้สึกเราจับว่าไอ้คนนี้เราชอบ
ใช่ เวลาเรียกมาสัมภาษณ์งานเนี่ยหนูจะไม่ได้ดูก่อนว่าเรียนจบที่ไหนเกรดอะไรไม่มีเลยนะ
อืม อืมอืม
หนูจะดูหน้าก่อนเลยเช่นแบบล่าสุดรับสมัครตากล้องก็บอกเอ้ยไม่ได้ถามนะว่าอุปกรณ์อะไรบ้างบอกว่าส่งรูปหน้าชัดๆมาให้ดูหน่อยปรากฏน้องหลอกก็เลยรับแล้ว
อืม อืม
ใกล้กันตลอด
ก่อนความสามารถอีกเหรอ
หนูว่าคนเก่งอ่ะฝึกได้
อืม
แต่คนที่อยู่ด้วยเราสบายใจหายาก
ถ้าดูแล้วไม่ชอบปฏิเสธเขายังไงเคยไหม
เราก็จะมีวิธีพูดไป
ไหนเราพูดจะพูดยังไงให้เขารู้สึกแบบ เออว่ะ
เช่นหนูไม่ถูกเฮงกับพี่ครีม
เออ อ่าพูดว่าจะพูดว่า
แม่คิวยังไม่ว่างเลยวันนี้
<laughs> เหรอ
แต่ว่าชอบที่จะอยู่กับแม่ก็เลยบอกว่าวันนี้ถึงไม่ว่างก็ต้องให้แม่มาให้ได้
จะมีวิธีอารมณ์อร่วยของเขานี่บ้านหลังเนี้ยพอมาถึงปั๊บเรารู้สึกว่ามันร่มรื่น
ค่ะ ค่ะ
เราจัดสวนแบบไหน
ตอนนี้ภาพพูดมาจะอายคนก็ต้องบอกว่าใจจริงอะเมื่อก่อนอยู่บ้านตึกแถวในชุมชนเราก็จะไม่มีพื้นที่ต้นไม้ไม่มีสวนวันหนึ่งที่มีบ้านก็เลยว่าฉันอยากมีสวนอังกฤษถึงแม้มันจะไม่ได้แบบพื้นที่เยอะแต่ว่าความฝันคืออยากจะตกแต่งให้มันเป็นแบบเหมือนคาเฟ่เดี๋ยวไปดูกันไปดูข้างในกัน
อืม อืม อ่าไปดูก่อนว่าสวนอังกฤษเขาเป็นยังไงนะ
มาค่ะ โอ้ยเรื่องทำบ้านอยู่โดนหลอกฉ่ำโดนฟันฉ่ำไม่รู้ว่าเขาต้องต่อราคาได้เพราะเป็นคนที่เวลามีคนติดต่องานเราอะหนูจะไม่ชอบโดนต่อราคาเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำแบบนั้นกับใครอะเราก็จะไม่โดนแบบนั้น
ให้เขาต่ออืม เดี๋ยวกันใจเย็นๆอันนั้นมันคนอันนี้มันบ้านมันเป็นวัตถุมันต่อราคาได้
ทั้งบ้านทั้ง interior ทั้งอะไรก็คือเขาเสนอราคา rate แรกมาเท่าไหร่หนูก็จะตามนั้นเลยแม้กระทั่งคนที่ทำงานใกล้ตัวหนูตากล้องตัดต่อช่างหน้าช่างผมทุกคนคือใครเรียกราคาไหนมาหนูจะเพราะหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบเป็นราคาที่เขาอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น อ๋อโอ้ใจดีเนาะ
แต่ปรากฏเพิ่งรู้ว่าอ๋อเขาเป็นราคาเผื่อต่อ
อ่ะพาไปดูสวนเลย
อ่ะ มาค่ะ
ด้วยการจัดสวนอย่างเงี้ยมันสวยนะเล็กๆแต่สวย
เอาจริงๆไหมแม่ตั้งแต่อยู่บ้านนี้มานะเดินมาตรงเนี้ยเฉพาะวันที่มีคนมาถ่ายบ้านนั่นแหละ ไม่งั้นก็ไม่ได้มา
แล้วจัดทำไม
อันนี้ขอเมานิดนึงอีโต๊ะนี้โลกๆเล็กๆอย่างเงี้ยได้เนาะอีโต๊ะนี้นะความแบบคนเพิ่งมีตังค์อะอะไรก็ชอบเป็นหินอ่อนนึกออกปะเออแบบคิดว่าหินอ่อนมันจะดูหรูหราดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มา โต๊ะ <laughs> เออเออ
ความฝันคือโอ้ยเรามีพื้นที่ข้างบ้านนิดๆเอาไว้กินหมูกระทะดีกว่าแบบ open air แล้วก็เนี่ยเพิ่งรู้ว่าคุณจะนั่งกินหมูกระทะได้ไงเมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้
เออ
ร้อนตายห่า
แม่เราเนี่ยชอบทำอาหารถูกปะ
ชอบมากค่ะ
เมื่อก่อนแม่เป็น
ขายกับข้าวเลี้ยงหนูมานั่นแหละขายกับข้าว
เฮ้ย ถ้าแม่ขายกับข้าวเลี้ยงเรามากับข้าวต้องอร่อยแน่ๆเดี๋ยวพาไปหาแม่นิดนึงนะ
ได้ค่ะไปกัน เชิญค่ะ แม่มานี่เลย Welcome home
โอ้โหนึกว่าบ้านตัวอย่างตัวอย่างมันจะเป็น
เพราะอันนี้คือบ้านตัวอย่างค่ะ เรายืมสถานที่ถ่าย
จริงเหรอ
ใช่ไม่ใช่บ้านหนูค่ะแม่
ไม่โกหกแหละมันจะเป็นทรงแบบทรงหินอ่อน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ดำทองใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวนี้ตัวนี้คือ
น้อง อันนี้ลูกหนูเอง
นอน
อยู่กับหนูมาเจ็ดแปดปีแล้ว
ชื่อว่า
ชื่อน้องกระรัด
ไม่ใช่ลูกเทพใช่ไหม
คือจะมียุคที่เขาแบบฮิตอุ้มตุ๊กตาลูกเทพการ
เออ
แล้วหนูอ่ะ ชอบชอบตุ๊กตาอยู่แล้ว ก็เลยไปเอามาแต่ว่าไม่ปลุกเสกซื้อไว้เล่นขำๆนะแม่ดูสิ
อืม ตอนเด็กๆอุ้ย
ซื้อไว้เล่นขำๆแต่แต่นี่ข้างในนี้ก็เป็นกำไลเพชรกับทองอยู่นี่ชอบมากเราก็เลี้ยงแบบเลี้ยงจริงจังนะคะ
ใส่ทองให้มันด้วยเหรอ
คือ
เลี้ยงยังไง
อยู่มาแปดปีคือต้องเปลี่ยนชุดวันเว้นวัน แล้วชุดจะไม่ใส่ซ้ำเพราะหนูจะเป็นโรคจิตตรงที่ไม่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำเราก็เลยรู้สึกตุ๊กตาเราก็ต้องไม่ใส่ซ้ำซื้อชุดเด็กจริงๆเราก็จะเหมือนทำบุญไปในตัว เพราะชุดที่น้องใส่ไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะบริจาคให้กับแม่ลูกอ่อนที่เขาแบบเดือดร้อนที่อะไรเงี้ย
เอออันนี้ไม่น่าหมั่นไส้นะหน้าแบบหน้าหน้าขอบคุณนะมันน่ารักจริงๆชุดที่นางเลือกอ่ะ
ใช่เราก็ไม่ได้ทำไปไหนใส่เสร็จก็วางอยู่ในบ้านมันก็จะใหม่มาก
เอาไปซักแล้วก็ เด็กก็ได้ใส่เนอะเด็กจริงๆก็ได้ใส่
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ไหนอ่ะแม่ยืนอยู่เลยพี่สวัสดีค
มามาพี่คิมมาบ้าน
สวัสดีค่ะ
่ะ คนจัดคนจีนเวลารวมกันเยอะๆบางกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะแซะเนาะเราต้องไปคอย ปกป้องลูกเราไหม
ไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจคำพูด คือบอกว่าลูกของฉันจะเป็นอะไรก็คือลูกฉัน
สนับสนุนโดยไทรลาจีน่า สนับสนุนโดย The Origin Clinic คุณแม่ชื่อ
ค่ะ
แม่นันค่ะ
คุณ
ชื่อนันค่ะ
พี่นันวันนี้ทำอะไรให้หนูกิน
มานี่เลยดีกว่าแม่มา
หุย
นี่
หุยนี่ทำเหมือนร้านอาหารเป๊ะเลยอะน่าไฮโซมากอาหารน่ะชอบกินไข่เจียวแบบนี้ที่มันนุ่มๆแล้วมัน
อ่า
ฟูๆแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือไข่เจียวปู
เอาเลยค่ะแม่เริ่ม
อ่ามีไข่เจียวปูมีกุ้งแม่น้ำทอดเกลือแล้วก็มีผัด
กุ้งทอดเกลือ ค่ะ
หมู
หมู
พริก
ผัดพริก
พริก
แกง
แกงมะเขือ
แกง พี่โอ้โหเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ไข่นุ่มนุ่มมากอร่อยอ่ะเก็บกลับบ้านกินได้ไหม
<laughs> ได้ไหมฮะ
เคยคิดจะเปิดร้านให้แม่อีกไหมหรือว่าไม่อยากให้แม่เหนื่อยแล้ว
โอ้ย หนูโดนด่าไปทั้งประเทศคือก็จะเปิดอีกค่ะมาม
คุณแนะนำนะถ้าเกิดเขาทำขายนะคุณให้คุณสั่งอันนี้นะหมู
หมูผัดมะเขือพริกแกง
ผัด มะเขือพริกแกงนางผัดได้ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
คือ หมูนิ่ม แล้วก็เครื่องมันเข้าถึงทุกอย่างแล้วเผ็ดอร่อยปกติละเวลาเรากินข้าวเราชอบกินข้าวฝีมือแม่ไหม
ชอบชอบค่ะ
มีแบบช่วงวันไหนบางบางทีเราเบื่อเราไม่อยากกินแบบแม่แม่เราจะเสียใจไหม
มันมันจะมียุคที่เราต้องแบบบอกมามาว่าเออต้องเมนูนั้นเมนูนี้เพราะว่าแม่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้สมมติแบบว่ามากุ้งทอดเกลืออร่อยมาก เจอเลยเจ็ดวัน เมนูเดิมอร่อยแต่ไม่ได้แปลว่าต้องแบบทุกวันอะไรเงี้ย
เลี้ยงลูกคนนี้เลี้ยงยากไหมพี่
ง่าย นัทนี่เป็นคนเด็กไม่ดื้อเลย กินก็ง่าย
เขาหมายถึงเป็นกะเทยตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
อ๋อเป็นกะเทยตั้งแต่เด็ก ก็คือแบบมีจริต มีจริตตั้งแต่เด็กค่ะ เป็นเพราะว่าแม่ชอบซื้อเซเลอร์มูนให้เขาดูด้วย
นอกจากพี่เปิดเซเลอร์มูนให้ดูแล้วลูกพี่เล่นตุ๊กตาตั้งแต่เด็กบ้านตะกี้เขา
นางเป็นคนซื้อให้ค่ะหนูว่าหนูเป็นกะเทยเพราะแม่นะอ่ะพูดก็พูดเออ
ไหนๆแล้วใช่ไหม
หนูก็งงละ
ป้าเขาไม่ว่าอะไรเหรอ
อ๋อป้าเขาจะไม่มีสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตายแล้วค่ะ
คือ ค่ะ <laughs> ไม่มีสิทธิ์มีเสียง
<laughs> ป้าเสียตั้งแต่
เด็กๆค่ะ
ตอนที่อายุห้าขวบเองค่ะ
พอคุณพ่อเสียปุ๊บเราก็หญิงฉ่ำไงแม่
จนว่าเขามีอาการออกมาเต็มที่แล้ว
อาการเต็มที่คืออะไรพี่
คือแบบ
คุ้มคลั่ง
อยากจะแบบแต่งตัวแบบออกหญิง คือบางทีอ่ะเขาจะแอบไปแต่งตัวข้างนอก
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องแอบ ก็ถามเขาตรงๆเลยว่านัทชอบใช่ไหม ตอนนั้นเขายังพูดครับนะคือพูดกับแม่
พูดครับเลย
ครับ
ตลอด
ใช่คือคือในบ้านก็จะพูดครับแต่ว่าเราจะเป็นครับแบบอยากเป็นผู้หญิงครับ
ครับ แม่ครับ ใช่
เงี้ยแต่ยังมีครับเพราะว่าเพราะว่าเราชินนะคะว่าแบบต้องพูด
ใช่
พูดเพราะ
ครับอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่า
พูดเพราะ
ก็คือบอกว่านัทชอบใช่ไหม บอกชอบครับ นัทอยากเป็นผู้หญิงครับ โอเคเปิด
อืม
คืออยากทำอะไรทำ
คนจัดคนจีนเวลารวมกันเยอะๆบางกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะแซะเนาะเราต้องไปคอย ปกป้องลูกเราไหม
ไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจคำพูด คือบอกว่าลูกของฉันจะเป็นอะไรก็คือลูกฉัน อืม คิดแค่นั้น
แม่แข็งแรงมากอะ
อ่า
อืม
พี่ถามจริงหัวพี่เสียตั้งแต่พี่ลูกอายุห้าขวบไม่ได้มีพ่อใหม่อะไรให้เขาเลยเหรอ
มีผู้ชายมาชอบก็มี พวกแฟนเก่าอะไรเงี้ย ก็ย้อนมาหาว่า เออ เป็นโสดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนสามีเขาเสียแฟนเก่าจะมาเป็นผัวใหม่
อืม
ค่ะ ก็เลยบอกว่าไม่เอา กลัวมีปัญหากับพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง
แต่พี่เสียสละมากอ่ะคือไม่เอาไม่เอาอะไรเลย
ค่ะ
อืมพี่บอกว่าเขาว่าเป็นเด็กแบบเลี้ยงง่าย เด็กดีเขาเป็นเด็กดีใช่ไหมคะเรียบร้อยเขา
ง่ายๆค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็
ติดเพื่อนไหมอ่ะ
จริงๆหนูอะเพื่อนน้อยมากเพราะว่าที่บ้านนะคะ จะไม่ค่อยมีเงินหนูก็เลยต้องทำงานตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กพาร์ทไทม์ก็ทำงานมาตลอดโตมาเริ่มเรียนมหาลัยก็ทำงานตลอดมันก็เลยจะไม่มีเวลาแบบได้เล่นกับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อนหนูเพิ่งได้ใช้ชีวิตแบบเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมานะคะที่แบบได้มีปาร์ตี้ได้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
พี่สอนยังไงให้ลูกเป็นคนที่ลูกเชื่อฟังลูกอยู่กับเรา
ก็ถือว่าโชคดีอย่างนะคะ คือเขามีความคิดของเขาเอง ที่ว่าจะไม่แตกแยกออกไปจากครอบครัว ค่ะ
หนูอะเคยเห็นภาพถึงขั้นแบบบ้านอะจำนองแล้วก็แบบว่ามีพวกแบบ
ไม่เล่น
เงินกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามาทวงหน้าบ้านแบบขายกับข้าวได้เสร็จใช่ไหมคะก็ต้องแบบ
มาทวงหน้าบ้าน
อืม
ส่งรายวันหรือแม้กระทั่งแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีช่วงที่บ้านแบบเหมือนจะพอมีตังค์เราก็จะมีแบบหนูจำภาพได้เลยคือมันจะมีพวกเครื่องประดับบ้านเขาด้วยนะคะที่มันเป็นเหมือนเปลือกมุกอะต้องเอาของพวกนั้นอะมาขายเพื่อที่จะได้แบบเอาไปส่งเป็นค่าเทอมไปอะไร ช้อนเงินทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอาไปขายทั้งหมดอืมใช่
เพชรทองขายหมดค่อยๆทยอยไปเรื่อย
เพราะว่า ลูกเนี่ยเริ่มหาเงินได้ตอนอายุเท่าไหร่
ๆสิบห้าแล้วเนาะ
ห้าประกวดนางงามค่ะ
สิบห้า
งานแรก
ตามงานวัดตามผับ
สิบห้าแล้วได้รางวัลไหมคะ
ใช่ ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งค่ะ
ได้เงินเท่าไหร่ครั้งแรกเลย
โอ้ยหนูจำได้ว่าได้ประมาณสองพันที่บ้านลำบากอะค่ะเพราะว่าแบบเมื่อก่อนต้องตื่นมาทำข้าวแกงตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยกว่าจะขายได้พันหนึ่งเพราะเมื่อก่อนข้าวแกงมันจานละยี่สิบปุ๊บได้ที่หนึ่งได้ห้าพันอย่างเงี้ยมันเยอะมากสำหรับแบบที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เขา
เราไปประกวดมิสทิฟฟานี่ด้วยแล้วบอกว่าแต่งตัวฉ่ำทุกครั้ง
หนูไปสองครั้งค่ะไปตอนอายุสิบสิบเจ็ดตอนนั้นมหกหัวโปก ผมสั้นเนี่ยสั้นกว่าพี่ตากล้องอีก แต่จิกวิกไปประกวดแต่รอบที่เป็นตัวเก่งอีกปีหนึ่งที่ไปอะค่ะโอ้ยปีนั้นคือทุกสื่อทุกโพลทุกเว็บก็ต้องแบบว่านิสามณีต้องแบบมงแล้วต้องเป็นมิสทิฟฟานี่คนต่อไป
ตอบ เออ มงต้องลง
ยุคนั้นเรามูเลยมูฉ่ำไหว้เจ้าที่ทีละบันไดทีละขั้นไหว้ไฟไหว้อะไรคือกลัวเจ้าที่ไม่รักแล้วพอตอนรอบตอบคำถามพี่อั๋นเนี่ยจำได้พี่อั๋นภูวนาถเนี่ยพูดคำถามอยู่แต่ไม่ได้ยินเลยเพราะในหัวพูดว่าโอมศรียนมหาพระพิฆเนศแต่ว่าเรายืนในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าทำอย่างนี้แต่จริงๆในหัวหนูว่าอยู่อย่างนี้ปิดหูปิดตาเราก็แบบสวดมนต์สวดพระพิฆเนศอยู่สักพักได้ยินเสียงติ้งจับเวลาหนูก็แบบอีดาวคำถามคืออะไรอะ
อันทัวนะ เขาถามว่าอะไรอ่ะ
เหมือนเขาถามว่าแบบคุณค่าของคนเนี่ย คืออะไรหนูตอบว่าในความทรงจำยังคงชัดเจนวันที่แม่ถามว่านัทอยากเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนัทเลยบอกแม่ว่าขอเป็นคนดีค่ะมันตรงกันไหมล่ะแม่ เขา
คือเรามา
เวทีเขาก็เลยเอามงกุฎคืนไปให้อีกคนนึงเลยเออจะพัฒภูมิมาเป็นยูทูบเบอร์ได้เพราะว่าหนูอัดคลิปเปิดกระโปรงเพื่อน ล้านวิว หนูก็ไม่คิดว่ามันจะดังค่ะแล้วพอมันดังปุ๊บมันก็เป็นปกติที่พอมียอดวิวก็จะมีสปอนเซอร์แบบนั้นแล้วเราก็ค่อยๆต่อยอดตัวเองมาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นนัทสะบัดแปรง
ตอนที่เข้ามาในวงการแรกๆอ่ะโดนคนดูถูกมั้งไหม
ถ้าในความรู้สึกนัทนะคะนัทรู้สึกว่าเวลาเราไปร่วมอีเวนท์ที่มีดาราเนี่ย ก็จะ ก็จะมีมีเส้นแบ่งว่าอันนั้นคือดารานะอันนี้คืออินฟลูนะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่านัทนัทเข้าใจนะว่าแบบเออตอนนั้นเราก็ตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยแต่หน้าที่ของเราคือไม่ใช่แบบไปโกรธเขานัทก็พยายามที่จะแบบให้ตัวเองดังขึ้นดังขึ้นเพื่อตัวเองนะไม่ได้ดังขึ้นเพื่อวันนี้ฉันจะไปยืนชนไหล่อะไรเงี้ยไม่ใช่คือดังขึ้นเพื่อตัวเองแต่พอพอเรามีชื่อเสียงที่มันเยอะขึ้นนะคะเราก็ได้รับเกียรติในรูปแบบหนึ่งของเราเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม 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 เคยได้ไปชนไหล่คนที่มองมองอย่างนี้ไหมชนไหล่
เล่าตรงนี้เหมือนแอปนะแต่จริงๆนะหนูเป็นคนที่ลืมง่ายมาก ต่อให้พี่คิมแบบเคยวีนหนูเกลียดหนูแค่ไหนก็ตามนะ ผ่านคืนนี้ไปอ่ะหนูจะลืม เพราะหนูจะบอกกับตัวเองเสมอเลยว่าเรื่องไม่ดีหนูจะไม่จำคนที่ทุกข์อ่ะคือคนที่ความจำดีไปหน่อย คนที่ความจำไม่ดีอ่ะ
เออเออเออขี้ลืม
มันจำไม่ได้อ่ะเออก็ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปอะไร
เออเออเออ อันนี้มาจากไหนมาจากแม่หรือแม่สอนหรือแล้วเราเป็นของเราเองพี่เลี้ยงยังไงให้มันรู้สึกปล่อยวางเร็ว
เขาคงเกิดในเดือนกรกฎาคมเดือนเข้าพรรษาใจเขาเลยเป็นแบบนี้มากกว่า
ฮะ ไปตรงนั้นเลยเหรอคะ อันนี้เป็นเลือดกรุ๊ปบีแล้วค่ะแม่แต่หนูกับแม่เนี่ยจะคุยทุกเรื่องเช่น หนูเพิ่งไปได้ผู้ชายอะไรมาหนูก็จะเล่ามาผู้ชายคนนี้เลิศฉ่ำอะไรเงี้ยหรือเล่าให้เพื่อนฟัง
เลิศฉ่ำ
ต่อหน้ามาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ซึมซึมซับไปอะค่ะ
ตามเราทันทุกๆเรื่องเราก็อยู่กับเราในปัจจุบันจริงๆอะไรเงี้ยแบ่บมีอะไร
ใช ใช่ค่ะ
เวลาจะเลิกมีตุยๆขึ้นมาเขาบอกไหม
ก็มีนะคะตอนหลังที่เขาจะเลิกเขาก็มาบอกบอกว่าไปกันไม่ได้นะม้า
อืม
อืมมันไม่ใช่
ลูกแม่คบซ้อนบ้างไหม
ฮะ
ครบซ้อนไหม <laughs> ไม่นะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนิสามณีจะเป็นคนดีขนาดนี้
แม่
กลัวไหมว่าลูกเราลูกเราจะโดนผู้ชายหลอกเพราะเพราะจริงๆแล้วอะคนเรามันนะเก่งแค่ไหนมันจะแพ้เรื่องเนี้ย
ใช่ห่วงค่ะ ก็บอกว่าดูให้ดีเขาบอกว่าอุ้ยนัทฉลาดพอไม่ให้ใครมาหลอกหรอก
อืม
อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยโดนหลอกเลยใช่ปะ
หนูคบกับแฟนมาสิบปีก็เลยจริงๆเป็นคนมีแฟนน้อยมากค่ะ
อืมแฟนเก่าที่พูดถึงนี้ใช่ไหมว่าเลิกไปแล้ว
มาไปแบบใช่
เลิกแล้วบอกพี่ไหม
บอกค่ะ
บอกดีจังเลยอะเนาะ
บอก
คือมีแม่เป็นบ้านเลยจริงๆมีอะไรก็มาซบแม่บอกแม่แล้วแม่ก็ตามลูกไม่เป็นไรยังไงก็ได้
ค่ะ อ่าอืม
ก็บอกว่าขอให้ลูกรักอ่ะลูกหมดรักแล้วก็โอเคก็จากกันไปขอให้จากกันด้วยดีให้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดี
อืมอืม ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากเลย
อืม
ภูมิใจตั้งแต่แรกเกิดที่ได้เขามาเป็นลูกอยู่ในท้องแล้วก็แบบดีใจแล้วที่เขามาเกิดเป็นลูกเขาจะเป็นอะไรหรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็คือลูก ไม่ได้คิดอะไรตรงจุดนั้นเลยและยิ่งทุกวันนี้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สร้างชื่อสร้างเสียงของเขาช่วยสังคมก็เยอะตรงนี้ภูมิใจมากบอกคนที่ยังปิดกั้นในตัวลูกในประเภทเพศสามเนี่ยคืออยากให้เปิด เพื่อว่าลูกอ่ะจะได้ทำอะไรเต็มที่
อืม
สมองเขาจะได้แล่นไม่ต้องมานั่งเครียดกับว่าอุ๊ยทางบ้านเขาจะยังไง จะกังวลกับเรายังไงจะห้ามยังไงหรือว่าจะมีเรื่องปัญหาอะไรยังไงนั่นแหละค่ะคืออยากให้หยุดตรงนั้นแล้วเปิดใจรับเขายังไงเขาก็คือลูก
อืม อืมนี่
อยากบอกตรงนี้ค่ะ
แม่ฝากไว้อย่างนี้เลยนะแม่หลายๆคนที่ยังไม่เปิดใจนะคะก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพศไหนยังไงเขาก็ลูกเรานะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นันมากเลยที่ทำกับข้าวให้กินแล้วก็เป็นคุณแม่ตัวอย่างคุณแม่แห่งชาติคนหนึ่งเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพาแม่ไปห้องทำเงินเขาเรียกห้องทำเงินใช่ไหมห้องนั้น
ค่ะ ห้องผลิตแบงค์ปลอม
ใช่
<laughs> ไม่ห้องทำมาหากินหนูออฟฟิศเล็กๆของหนู
นางทำมาหากินจนมีเงินมากขึ้นมากขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวไปนั่งคุยกันห้องนู้น
โอเคครับหนูเป็นคนชอบรองเท้าเพราะหนูรู้สึกว่าเท้าหนูไม่สวย
คู่ไหนแพงสุดก่อนดีกว่า
แพงสุดเหรอแม่น่าจะเป็นอันนี้ Christian Dior ที่เป็นแบบว่าตรงนี้จะเป็น Swarovski หมดเลยคนนี้จะอยู่ที่แสนสอง
สนับสนุนโดยไทรลาจีน่า ชูชาบู
แม่มามาห้องนี้แหละ
ห้องทำมาหากิน
ห้องทำงานหนู
รองเท้า วิกที่ฉันดูในโลกออนไลน์
จริงๆอันนี้ส่วนเดียวค่ะ เพราะนอกนั้นจะอยู่ที่สตูดิโอ ถ้าจะไม่หนูน่าจะมีวิกประมาณแบบเกือบเกือบห้าร้อยหัว เมื่อก่อนแรกๆเนี่ยเอาไว้ทำงานแม่หลังๆกลายเป็นของสะสม
แพงไหมอะหัวนึง
แล้วจะใหม่กับงาน อย่างอันนี้เราต้องซื้อวิกก่อนรอบนึง แล้วก็ไปจ้างช่างทำผมเนี่ยทำอีกรอบนึง
ค่ะ โอ้ยตายแล้วรองเท้า
หนูเป็นคนชอบรองเท้า เพราะหนูรู้สึกว่าเท้าหนูไม่สวย ถ้าเรามีรองเท้าดีๆอ่ะมันก็จะดูสวยขึ้น
อ่ะคู่ไหนแพงสุดก่อนดีกว่า
แพงสุดเหรอแม่น่าจะเป็นอันนี้ Christian Dior ที่เป็นแบบว่าตรงนี้จะเป็น Swarovski หมดเลย คนนี้จะอยู่ที่แสนสอง เยอะมาก
นี่จะใส่เฉพาะงานสำคัญหรือว่าใส่แล้วแต่เข้าชุดเข้าอะไร
ใช่เอาเอาที่มันเข้ากับชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คิมอืม
คือเราเป็นคน taste ดีแต่เรื่องของเรื่องคือไม่ใช่คน taste ดีแต่งตัวดีอารมณ์ดีจะสามารถกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวแม่ทางโลกออนไลน์ได้ทำยังไงที่สปอนเซอร์จะเข้าหาเรา
หลักๆคือหนูจะใช้เทคนิคข้อเดียวเลยนะทำ YouTube มาเนี่ย อันนี้สำคัญสุดคือเปรียบตัวเองเป็นคนดู แค่นี้เลย หนูว่าหนูจะทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรนะหนูจะนึกละ ถ้าเราเป็นคนดู เราอยากดูไหม
เคยทำคอนเทนต์กับเพื่อนแล้วทับทางกันไหม
ก็จะมีทับกันค่ะ แต่ว่าความเก่งของทุกคนคือ สมมติไปอีเวนต์เดียวกัน แต่เชื่อไหมว่าคนดูอะออกมาดูคลิปสี่ช่องอะไม่เหมือนกัน ไปที่เดียวกันแต่เล่าเรื่องคนละแบบ
คนละแบบ
เพราะหนูว่าอย่าไปคิดเยอะ บางทีคนจะทำ YouTube เนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวจะต้องแบบไปเวอร์ไปกินอาหารมื้อละแสนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบทำชีวิตให้มันเวอร์ผิดปกติไปเรื่อยๆ
อืม
แบบนั้นนะคนดูไหมดู แต่มันทำไม่ได้ทุกวัน สุดท้ายเราก็จะหายไป ดังนั้นอะไรง่ายๆที่มันเป็นชีวิตประจำวันแต่เราเล่าให้มันสนุก แค่นั้นเองแม่
อืม อย่างอ่ะถ้าสมมุติแม่ทำหนูอยากเห็นแม่แม่ทำอะไร
พี่คิมตอนอาบน้ำร้องเพลงอะไร เพราะว่าตอนเป็นนักร้องอ่ะอยู่บนเวทีแม่ร้องแบบนึงอะแต่ตอนแม่อาบน้ำอ่ะ แม่จะร้องไหม
แม่จะไม่ร้องเพลงเลยนะถ้าไม่ได้ตังค์
เนี่ยต้องมีคนไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ยถึงจะอยากเนี่ยใครๆก็อยากรู้ ถ้าไม่ได้เงินจะร้องไหม
ถ้าไม่เนี่ย ไม่ร้องช่อง YouTube แม่เนี่ย
ค่ะ
Jennifer Kim Official เนี่ยเว้นไปปีหนึ่งแล้วขี้เกียจ ทิ้งมันไว้อย่างนั้นเลยมันต้องถี่ลงกันถี่ยังไง
ถ้าแม่ร้อนเงินแม่จะลงถี่เอง
กลัวยูทูบเบอร์หน้าใหม่มาทับแสงแล้วไหม
ไม่กลัวเลย ทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเอง เหมือนแม่กลัวนักร้องรุ่นใหม่ก็ไม่ เพราะแม่ก็มีเอกลักษณ์
กลัว
ไม่
มันเอางานไปหมดแล้ว
เราก็จะมีมีลายเส้นของเราไงแม่ ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่หยุดวิ่งก็หายไปเอง
อืม
มันไม่ได้แปลว่ายูทูบเบอร์ก็มีเยอะแล้วเราจะหายนะ ส่วนใหญ่จะหายเพราะว่าอิ่มบ้างเหนื่อยแล้วบ้างพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดราม่าจะทำให้เราหายไหม
คนอื่นไม่รู้สำหรับหนูยิ่งดราม่าหนูยิ่งปังขึ้นเรื่อยๆ ช่วงแรกๆที่ทำช่องค่ะเวลามีดราม่าเหมือนภูมิคุ้มกันยังน้อยเลเวลยังน้อยประสบการณ์ยังน้อย
อืม
ก็จะแบบคอมเมนต์มาด่าเรานิดเดียวนะ คนชมหนึ่งร้อยคน คนเมนต์ติหนึ่งคนเนี่ย เอาออกจากหัวไม่ได้แม่เนี่ยว่ามันแบบเฮ้ยทำไมอะทำไมเขาต้องเกลียดเราหนูถึงขั้นเคยแบบติดต่อเข้าไปเลยนะ
อืม
พี่หนูขอไปเจอได้ไหมแล้วเรานั่งคุยกันหนูอยากรู้ว่าพี่จะเกลียดหนูไหมถ้าพี่เจอหนูตัวจริงแต่พอเราเจอดราม่าบ่อยๆหรือเราโตขึ้นนะคะ
อืม
เราจะเริ่มเรียนรู้อะไรมากขึ้นหลักๆที่ช่วยหนูเลยคือธรรมะไม่น่าเชื่อว่าหนูที่เป็นคนแบบตอแหลเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆเนี่ยฟังธรรมะทุกเช้า
อืม เออ
วันที่เราหาทางออกแบบไม่เจออะ
อืม
ก็เลยแบบทำไงดีว่าปวดหัวคิดแล้วก็ไม่ตกก็เลยเริ่มเริ่มฟังธรรมะ แล้วก็เริ่มคิดอะไรได้มากขึ้น
รายได้หลักเรามาจากการที่ลูกค้า
เปิดเว็บค่ะ <laughs> รายเล่นรายได้หลักๆเลยนะคะคือมาจากอินเทอร์เน็ตมาจากการที่เรามีสปอนเซอร์เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนในช่อง
มา ไม่ใช่ยอดวิว YouTube ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่พวกนั้นเนี่ยคือหนูว่าเป็นเงินแบบเล็กๆน้อยๆมากเพราะเงินหลักๆเนี่ยที่จะได้เป็นก้อนๆเนี่ยมาจากสปอนเซอร์ที่เข้ามาเป็นสนับสนุนคลิป
อืมอืมมีอะไรฝากถึงเด็กๆยุคใหม่ที่แบบอยากจะขึ้นมาเป็นเนี้ย
ใช่ เออถ้าจะฟังเด็กยุคใหม่นะคะที่อยากเป็นยูทูบเบอร์คือ ลองเลยลูก
แค่นั้น
ลองเริ่มเราก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะคนไม่ได้สนใจว่ามันมาจากถ่ายจากกล้องหรือเลนส์ตัวละกี่บาท
อืม
เขาอยากดูว่าเนื้อหาในนั้นเนี่ยมันดึงดูดเขาได้แค่ไหน
อืม
อืม
นี่คือความแตกต่างระหว่างรายการทีวีทั่วไปกับการเป็นการทำ YouTube เนาะมันต้องเรียลมันต้องจริง
ค่ะ ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณนิสามณีมากค่ะขอบคุณค่ะนัท
ยินดีค่ะแม่ดีใจที่ได้เจอกันทุกครั้ง
ขอบคุณมากๆเลยคำถามท้ายรายการนะคะถามว่านัทนิสามณีมีวิกสะสมทั้งหมดกี่อันคะทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือกระทะ Korea King นะคะรุ่น Diamond X Series รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Korea King ค่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าแม่จะพามาเมาส์กับใครนะคะติดตามได้เวลา สิบโมงครึ่งค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ
พี่คิมแม่ดูสิว่าบ้านหนูมันตกแต่งแบบนี้นึกออกไหมแต่มาม่าเนี่ยจะชอบซื้อผ้าแบบนี้มาวางกับโซฟาหนูก็จะบอกมาทำไมมาไม่ซื้อผ้าที่มันเป็นสีดำ
อ่า
จะ
ล่ะแต่ว่ามาม่า มาม่าจะชอบลายการ์ตูนมาก
เดี๋ยวนี้ ขอยืมหน่อยนะคะพี่ค่ะนี่ดีนะถ้าเธอเป็นลูกฉันนะจะถอดฟันปลอมวางไว้หัวเตียงแล้วแล้วกลับเข้าไปแช่ตู้เย็นพรุ่งนี้ตื่นมาใส่เย็นๆ
อ่า
<laughs>
Amarin Tiwi.